ตัวละบาทเดียวอืม เดี๋ยวตักอันนี้เราตักให้แน่เด้อ อ่า ครับ จอกแล้วเท่าไหร่นั่น
ดอกละร้อยตัวจ้ะ
<laughs> จอกละร้อยเยอะมากเลยครับ นะครับบรรยากาศร้านทองพันปลาครับ เยอะ คนเยอะครับมาซื้อปลาช่วงนี้ครับ สุดยอดเลยครับครับเดี๋ยววันนี้มาซื้อ เดี๋ยวมาดูปลากดครับตัวละสองบาทปลากด
เลาะเบิ่งอ่างเก่า
อ่าเดี๋ยวผมจะไปดูปลากดครับนี่ดูครับไปดู ตัวละสองบาทครับ ตอนนี้มาดูปลา เป็นปลากด พอดีอยากเลี้ยงปลากดครับแต่ว่า ปลาก็มีหลายปลา อันนี้ก็เป็นปลาดุก ดุกอุยดุกรัสเซีย เนี่ยครับเลี้ยงขายตัวละบาทสองบาทบาทยี่สิบ นี่ครับที่ร้านทองพันปลาปลาหมอเทศก็มีนี่ครับเนี่ยตัวใหญ่เลย แต่วันนี้เนี่ยผมอยากเลี้ยงปลากด ท้าทายดีครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาอะไรไม่แน่ใจ นะครับ ปลาหมอครับเป็นปลาหมอเทศครับ พอดีการเลี้ยงปลาหมอก็เลี้ยงที่ในอ่างซีเมนต์ก็อ่างเลี้ยงได้ครับผมเลี้ยงปลาดุกรัสเซียปลาดุกอุยก็เลี้ยงได้ นะครับแต่ว่า อยากแต่ว่าได้ถามดูแล้วปลากดเนี่ยจะต้องเลี้ยงอยู่ในบ่อดิน ที่มีออกซิเจนก็ได้บ่อปูนบ่อซีเมนต์ ที่เป็นออกซิเจนแต่วันนี้จะเลี้ยง ทดลองเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ครับที่เป็นตัว ผมจะไปลองเลี้ยงกับปลา ดุกอุยเนี่ยครับจะลองทดสอบดูว่ามันจะเป็นยังไงจะตายไหม <laughs> ลองทดลองดูครับ อันนี้ก็ปลาเยอะๆขนาดนี้ก็มาที่ร้านทองพันปลาครับมาได้เลยอำเภอบางโคนครับ อำเภอบางโคน จังหวัดสกลนครครับจำหน่ายปลาทุกชนิดเลยก็มีปลาส่วนมากก็จะมีปลาดุกปลาหมอ ปลาเทโพปลาอะไรเยอะแยะครับ เดี๋ยวจะให้เบอร์ให้ดูครับเวลาจะสนใจครับปลาดุกตัวละบาทอ๋ออุ้ยบาทบาทห้าสิบ ผมอยากได้ปลาปลากดอยู่ไหนกันอาจารย์ไหนนะ อ่า เอาเดี๋ยวจังน้อยก็ได้เอาก่อนเอาก่อนอ่า เพิ่นวุ่นยังวุ่นอยู่อ่าผมผมบ่ยากผมนะ ครับเดี๋ยวดูครับ โอ้ยตาย ปลายี่สบอืม ปลายังไงเนี่ย
ปลายี่สกค่ะ
ตัวเท่าไหร่
แปดสิบตัวร้อยบาทกว่าจ้ะ
โอ้ตัวสวยๆเลยครับ ต้องต่อคิวครับ พอดีอยากได้ปลากดสักร้อยห้าสิบตัวนะครับแต่ว่า นี่ครับดูบรรยากาศร้านทองพันปลาขายดี เพราะว่าปลาก็ถือว่าเป็นปลาที่แข็งแรงครับเป็นปลา ที่เราไปปล่อยเลี้ยงในอ่างในบ่อซีเมนต์ในบ่อดินได้หมดเลย ครับเป็นบรรยากาศตอนบ่ายๆครับบ่ายสามโมง นะครับต้องรอคิวครับสังเกตคิวการซื้อปลา ใครที่ผ่านไปผ่านมาร้านทองพันปลาก็จะอยู่ถนนเส้นจากพังโคน เส้นพังโคนมาออกไปสกลนครครับ จะอยู่ฝั่ง ถ้าเข้าพังโคนจากสกลมาก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ นะครับเยื้องๆกันกับ น่าจะ ติดกับโชว์รูมรถนะ แต่มาดูก็แวะมานะครับ ใครสนใจที่มีพันปลา ครับปลาคาร์ฟก็ยังมีครับปลาคาร์ฟขายเท่าไหร่เอ่ย อ่าตัวละสี่บาทครับนี่ครับสิบห้าตัวร้อย สิบห้าตัวร้อยสุดยอดครับปลาคาร์ฟยังมีครับนี่ครับ สวยๆเลยครับ วันนี้มาชมอีกครั้งหนึ่งพอดี ก็รอคิวอยู่ครับ ผมอยากได้ปลากด <laughs> อยากได้ปลากดครับจะเลี้ยงปลากดคู่กันกับปลาดุกที่ผมเคยเอาลงเมื่อวันสองวันเนี่ย ปลาดุกปลาดุกอุยลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าอยากได้ปลา ปลากดลองไปทดลองเลี้ยงร่วมกันกับปลาดุกอุยนะครับ จะเป็นยังไงเอาสักร้อยตัวเขาขายตัวละสองบาทถ้าเป็นปลา ปลากดครับชอบกินครับ เดี๋ยวจะลองดู แต่เขาบอกว่าต้องใช้ออกซิเจนประมาณเนี้ยครับ <laughs> ถึงจะเลี้ยงได้ปลากด แต่ผมก็จะมีแบบลักษณะเป็นการกรองน้ำอย่างเดียวที่เลี้ยง อันนี้ก็เอาไปเลี้ยงครับ อ่าปลากด ครับตัวละสองบาทครับ พอสักร้อยตัวโอเค อ่าเอาไปไล่เพื่อนฝากใส่หุบจรด อ่า เนี่ยครับ ต้องเลี้ยงในบ่อดินตัวเนี้ยครับ อืมตัวเล็ก จะลองเลี้ยงคู่กันกับปลาดุกลองดูครับ ตัวดุกตัวใหญ่เท่านี้ก้อยเลยเด้ บ่เป็นหยังลองดูครับทดสอบครับวันนี้ครับ
เป็นอาหารมาเด้อ
เออไม่เป็นไรแต่มันตัวเล็กอยู่เท่าๆกัน ปล่อยให้มันสู้กันไปนะครับ อ่า อ่าครับผมกดเรือแค่นี้ครับขายดี เพิ่นบอกระวังเอาไปเลี้ยงให้ปลาดุกด้วยอาจารย์ว่า <laughs> อ่าดูบรรยากาศครับบรรยากาศร้านทองพันปลา ยอด อืม อืม ต้องเอาออกซิเจนใจออกซิเจนใจเนาะ
จ้า
ขับอะไรก็ตายแล้ว
พวกนี้มันต้องอยู่กับออกซิเจน
เอาออกซิเจนใส่ครับ เจ้าสองคนเป็นพี่น้องกันปะ
คนละฝั่ง
<laughs> เออก็ลำบาก
อันนั้นอยู่ฝั่ง
เออก็ได้ก็ได้
บ้านหน้ามันอยู่ฝั่งนี้แล้ว
นี่ครับ ถ้าผู้นี้มีประสบการณ์เลี้ยงปลานี่สุดยอดเลยครับเนี่ยขายปลา
ขายขายจ้า
เยี่ยมยอดเลยขอบคุณครับอ่าโอเคสองร้อย
ได้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากเอาวางก่อนขอบคุณครับ นี่ครับบรรยากาศ ครับจะกลับแล้วครับ พอดีคนเยอะก็ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ มาที่ร้านทองพันปลา ก็ ใครสนใจก็เดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้ครับปลาเยอะมากครับ คนเยอะอยากเลี้ยงปลาก็มาที่ร้านทองพันปลาอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับ วันนี้ผมมาลองซื้อปลากดครับไปเลี้ยงครับ จะไปเลี้ยงคู่กันกับปลา ปลาดุกนะครับ พี่พี่เขาบอกว่าระวังให้เป็นอาหารของปลาดุกนะ <laughs> เอาลองดูครับไปสู้กันไป ก็จะประมาณนี้แหละครับ ปลากดครับอยากเลี้ยงครับ อยากเลี้ยงมา เนี่ยตัวนี้ก็ ซื้อมาก็ สองร้อยครับ ตัวละสองบาทครับ เอาเลี้ยงลงใน คู่กันกับปลาดุกอุยตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กๆก็คงจะลองเป็นการทดลองเลี้ยงนะครับ ในบ่อที่เราเคยเลี้ยงปลาหมอ แต่ว่าผมแบ่งพื้นที่ไปแล้ว แต่ตัวนี้เนี่ยปลากดเนี่ยนะครับ ตามโดยทั่วไปมันจะเลี้ยงในบ่อดิน นะครับ จะเลี้ยงในบ่อมาเลี้ยงใน บ่อซีเมนต์นะครับ ที่มีเครื่องกรองขึ้นกรองน้ำขึ้นไป นะครับ อาจจะช่วย ในเรื่องออกซิเจนนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าผมจะพักไว้สัก สิบนาทีก่อนนะครับ หลังจากที่เราซื้อมาจากร้านทองพันปลาของร้านทองพันปลามีปลาเยอะเลยครับ นี่ครับผมตั้งใจอยากเลี้ยงหลายครั้งแล้วปลาปลากดเนี่ยครับ ชอบรับประทานดูตัวมันครับ ตัวเล็กๆนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูตัว นี่ครับ ตัวเล็ก ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเอาลงบ่อกันครับ อาหารก็อาหารปลาดุกครับ ลองเลี้ยงดู น้ำก็เนี่ยครับที่ดูดขึ้น ก็จะประมาณนี้ครับมัน เป็นเครื่องช่วยออกซิเจน อ่าให้กับน้ำระบบน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นปลาหมอใหญ่นะครับ แต่ตอนนี้นะผมจะลงตรงนี้ จะลงคู่กันกับปลาดุกที่ผมเคยลงไว้นะครับ เมื่อสองสามวันก่อน จะปลากดลงตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ดูไปด้วยกันเป็นการทดลองเลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะครับ ผมซื้อมา เดี๋ยวปล่อยเลยครับ ก็ให้มันปรับสภาพกับน้ำ ปลากดครับนี่ครับ คล้ายๆกันแหละปลาดุก ไม่อยากลงเหรอ ตัวเล็กครับเล็กกว่าปลาดุกนิดนึง แต่ตัวนี้แพงตัวละสองบาท อ่า อืมเรียบร้อยครับ ปล่อยลงไปแล้ว เดี๋ยวสักประมาณเดือนหนึ่งนะครับ จะให้ดู ปลาที่เราเลี้ยงคู่กันกับปลาดุก และปลาดุกอุยจะเป็นยังไง วันนี้อยาก ผมตั้งใจอยากเลี้ยงมานานแล้วครับปลาปลากดเนี่ยครับ ชอบรับประทาน นึ่งกินทำต้มยำอร่อยครับ เอามาก็ซื้อมาตัวละสองบาทครับ ที่ร้านทองพันปลา เนี่ยครับ ก็วันนี้ก็ มาให้ดูบรรยากาศ ครับ การเลี้ยงปลากด แม่ค้าแซวอยู่ว่าระวังเป็นอาหารปลาหมอนะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ลองทดลองเลี้ยง ครับ อันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดก็ ทดลองเลี้ยงปลากดในบ่อซีเมนต์ที่ ไม่มี ตัว หมายถึงว่าออกซิเจน แต่ว่าใช้ระบบการดูดน้ำ ขึ้นไปกองด้านบนนะครับ ก็ทำความสะอาดน้ำอยู่บ่อยๆนะครับ ติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ การเลี้ยงปลากดในบ่อซีเมนต์ครับ คู่กันกับปลาดุกอุย ในบ่อนี้ครับอย่าลืมกดติดตามครับ ครับ สวัสดีครับ